สวัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิกับแม่หญิงก็จะมาทำไอติมกันอีกรอบแล้วหลังจากที่รอบที่แล้วเราทำกับอะไรไปบ้างนะ
เมื่อวานอ่ะเราทำนมเปรี้ยวอ่าลีมอ
นมดิ
นมบวงบัวนมสตรอเบอรี่
โอ้โหน้องภูมิจำได้หมดเลยนะครับนมเปรี้ยวนมวัวนมดีมอลนมสตรอเบอรี่เนาะเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะมาเน้นสีสันกันนิดนึงก็คือเดี๋ยวเราจะเอาน้ำอัดลมนะครับก็จะมีน้ำสีอะไรบ้างน้องภูมิ
สีส้ม
อ่าสีส้ม
สีดำ
อ่าสีดำครับ
สีเขียว
สีเขียวครับ
สีแดง
อ่าสีแดงก็จะเป็นไอติมสีสีนี้นะก็จากน้ำอัดลมนะครับแฟนต้าเป๊ปซี่นะครับเดี๋ยวตอนเทนะครับให้แม่หญิงเป็นคนเทนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหกนะครับแต่ว่าตอนที่มันแข็งแล้วเราออกมากินเนี่ยน้องภูมิจะเป็นคนชิมนะครับเริ่มได้เลย
ครูจะเอาสีนี้ก่อน
น้องภูมิอยากเอาสีอะไรเดี๋ยวน้องภูมิบอกแม่เลย
สีสีดำสีดำ
อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวแม่หญิงจะเทไปแล้วมันน่าจะใช้แค่นิดเดียวนะครับ โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เอ้ยเกือบไปแล้ว ต้องค่อยๆเทแม่หญิงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นี่นะครับ
อ่ะ
ใช้ไปนิดเดียวเองอะ
ต่อไปเป็นน้ำสีเขียว
น้ำสีเขียว
เดี๋ยวเรามาดูกัน
จะเป็นหนุ่มได้
อ่าไอติมสีเขียวนะครับไอติมแฟนต้านี่นะถ้าเป็นน้ำอัดลมเนี่ยมันจะมีแก๊สนะครับแล้วก็ฟองเนี่ยลอยอยู่นะครับ อ่าน้องภูมิปิดฝาแล้ว
ต่อไปน้ำสีส้ม
ต่อไปก็เป็นสีส้มนะครับ โอเค ให้น้องภูมิเลือกไว้นะว่าจะกินสีอะไรนะนึกไว้ก่อนนะ
สีฟูอมพูนงกินสีส้ม
ไม่เอาสีเขียว
นี่น้ำสีเขียว
แม่แม่ชอบ
เอาแล้วพ่อนุสีอะไร
มันนู้สีดำมากกว่า
สีดำมากกว่า ให้พ่อนุสีดำนะอ่านี่โอ้ยสวยเลยอ่ะสีสีพอมันลงไปสีสีแล้วสวยเลยอ่ะสีแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบสี่สีเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะครับแล้วก็รอเวลานะครับให้น้องภูมินอนกลางวันเสร็จแล้วตื่นมาตอนเย็นเนี่ยก็คือไอติมก็กินได้เลยเราก็มากินไอติมกันนะครับโอเคไปไม่ยิงเอาไปแช่ช่องฟรีซเลยอ่าตอนนี้เรามาที่ตู้เย็นกันแล้วเอาเอาไปแช่ในตู้เย็นเลยต้องเป็นช่องฟรีซนะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานนะเพราะน้ำอัดลมเนี่ยมันแข็งง่ายอ่ะ
ค่ะ
โอเคปิด
โอเคปิดไว้
โอ้เราลองก่อนนะครับ
แล้วก็ตื่นมา
มากินไอติมกัน
โอเค เอาละครับตอนนี้น้องภูมิก็ตื่นนอนแล้วนะครับไปนอนมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ปิ่งน้ำไปกินแล้วภูมันตอนนี้ในเค็มแข็งแล้ว
อ๋อแม่หญิงตื่นช้ากว่าภูมิแม่หญิงก็หลับด้วยนะครับแล้วตอนนี้ไอติมของเราก็ได้แข็งแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวให้แม่หญิงเป็นคนดึงออกมาน้องภูมิจริงๆเราดึงแล้วนะเอ้าออกมาแล้วครับหนึ่งอันสีส้ม ไม่เอ้ยเอ้ยน้องภูมิมาก่อนเลยเหรอ อ่าแม่หญิงสีเขียว นี่นะครับแล้วก็อันนี้สีแดงนะครับของแม่หญิง เอ้าน้องภูมิกินแล้วน้องภูมิจองน้ำส้มนะครับนี่นะครับครบทุกสีแล้วเป็นไอติมแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับนี่สีอะไรสวยสุดเดี๋ยวดูก่อนอืมสีเขียวกับสี
สวยทุกสี
สีเขียวกับสีแดงแจ่มมากเลยนะ
เหรอ
แล้วก็สีส้มก็แจ่มนะครับอ่ะน้องภูมิเอาสีอะไรน้องภูมิกินสีส้มไปแล้วอ่ะเมื่อกี้โอเคแล้วให้พ่อนุสีอะไร
ขีนี่
เป๊ปซี่นะ
ใช่
ส่วนแม่หญิงกินสีอะไร
เขียว
สีเขียวอ่ะลอง
<laughs> แข็ง
แข็งมากอ่ะน้องภูมิมา
กินน้ำมัน
อืมต้องดูดเอา
อ้าว ใช้เวลาแค่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเองนะเพราะตอนที่เราทำนั่นคือตอนประมาณเที่ยงนะครับสามชั่วโมงเนาะตอนนี้บ่ายสาม
มันไม่เหมือนเหมือนนมอ่ะถ้านมมันจะกัดแล้วมันจะนิ่มแต่อันนี้มันแข็ง
อ๋อใช่
แข็งเป็น เหมือนน้ำแข็งอ่ะแต่อร่อยอยู่
โอเคเอากินไอติมกันเลยมาเดี๋ยวพ่อขอกินมั่งอันนึงอันนี้นะของพ่อนะ
ได้
นี่เป็นไอติมเป๊ปซี่นะครับ อือหือ
กินสีสีสีแดงงัง
เอาลองพูดสองอันเลยเหรอ อือหือ
อร่อยปะ
โอเคครับตอนนี้สรุปว่าการทำไอติมน้ำอัดลมของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับอ่าน้องภูมิ
กดแชร์ให้พูน้อยลาแกกันใหม่บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้านะเราจะเอาน้ำอะไรมาทำไอติมอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ